สันทิฏฐิโก
เนี่ยไลฟ์สดตรงนี้เลยตอนที่ท่านขึ้นไปอะสวยมาก
สิโกโอปะนะยิ
เว
นำนำนำคนไป
ปฏิปันโนภะคะวะโต
มีของบูชาฝากขึ้นไปเลยนะ มีของใครบูชาฝากขึ้นไปเลยนะ เทียนอ่ะฝากฝากขึ้นไปเลยให้พระอาจารย์เลยถวายพระอาจารย์ไปเลย
พี่เปิ้ลว่าไงนะฝากไปเลยเหรอ
ถวาย
ฝากไปหรือไป
ถวายเลย
กูถวายนี่เลย
ที่บอกฝากพระขึ้นไปดีที่สุด
ของเราฝากไปหมด
คือว่าอย่างนั้นก็สวยนั่นน่ะนะ ไฟว่าอย่างนั้นก็สวยนั่นน่ะนะ เออว่าอย่างนั้นก็เฮียนะ
อ่ะก็เสร็จไม่ให้ขึ้นเหรอ ไม่ให้เสร็จขึ้นเหรอ
พยาเส้นใหญ่ตัวเองมีขึ้นไม่ได้
ตรงนี้น่าจะเห็นนะนี่นี่มาทางนี้ค่ะ มาทางนี้ มาทางนี้ขึ้นมาข้างบนเลยเห็น ตรงเนี้ยมุมนี้ เนี่ยพระอาจารย์อยู่ตรงนี้ เดินอ้อมไปถ่ายรอบเจดีย์ก็ได้
เสียแม่นะเดี๋ยวปูทุกที่ก็สุดแม่ นี่คือนอนตั้งแต่แรกไม่รู้แต่ว่าตั้งแต่แรก ที่มาจาก
ปัจฉิมานังปัจฉิมานัง ปัจเจนะปัจเจ สัมมานัง เยธัมมาอุปัชฌันติจิตเจตสิกาธัมมา เตสัมเตสัมธัมมานัง ปัจเจนะปัจเจ ญาณ ปัญญาจ ธัมมังสุนันติกาสุนัน ดังสัพพทัสสาวิ วันทามิปูชยามหัง ปัจเจ ญาณธาตุสัมปยุตตกานิธัมมา มโน สัมปยุตตกานังธัมมานัง ปัจเจนะปัจเจโย รูปังสัมปยุตตกานิธัมมา ญาณธาตุตังสัมปยุตตกา ธัมมานัง ปัจเจนะปัจเจโย สัมปยุตตกานิธัมมา ญาณสัมปยุตตกา ปัจเจนะปัจเจโย สัมปยุตตกา ญาณธาตุสัมปยุตตกานังธัมมานัง ปัจเจนะปัจเจโย ญาณธาตุสัมปยุตตกา ญาณสัมปยุตตกา ธัมมานัง ปัจเจนะปัจเจ สัมปยุตตกา ธัมมา ญาณธาตุสัมปยุตตกา ธัมมานัง ปัจเจนะปัจเจโย ญาณ สัมปยุตตกา ธัมมา ปัจเจนะปัจเจโย
ไปสวดมนต์ ให้พรเสร็จปุ๊บท่านก็วางไว้ที่ที่บอก
คือจะไม่จับ
แล้วพอถึงโรงแรมก็ ต่างคน
เราตรงไป
แล้วไม่คือไม่ แล้วตอนคืน
อันนี้ทำนักของปฏิบัติ
พี่ซื้อที่สนามบิน เอ็นกระเป๋าใบนี้ซื้อคนเดียวเย็นนะ
หา
นะ
อาจารย์อยู่ไหน เงินหน้ามัน
สาธุสาธุ ตบมือก็สาธุสาธุ ท่านส่งสัญญาณให้สาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปพร้อมๆกันอาจารย์ลงมาแล้ว
ไม่ติด
วิ่งไปวิ่งมาแล้วก็เอ๊ะ เดี๋ยวท่าน ลงมาแล้ว จะลงมา
ที่สวนน้ำมาลิเจดี สุปาราม เดกิดี
โนโนหมดเลยเหรอ แล้วก็ให้บูชาเฉยๆตั้ง ใกล้ๆ เวียนได้เวียนอยู่คนเดียวถ้ามันมีนอกให้เวียนเพราะเราเราเวียนได้ก็รัก เออเออให้พยายามช่วยเหลือ ใช่วันนึงใช่
ถ่ายถ่ายวีดีโอไปเยอะอยู่เดี๋ยวไปตัดเอาเอาคลิปเสียงที่ใส่แล้วตัดลงเอาวีดีโอ ลงคลิป
ได้แบบไหนไม่ได้ท่าน นำของมาได้แค่นี้
แต่แล้วเดี๋ยวเราเวียนเทียน สวดมนต์เดี๋ยวทักษิณา
ประทักษิณารอบหนึ่งไหม ข้างหลังไหมอาจารย์ประทักษิณารอบหนึ่ง
พระลงมาหมดได้ยังอ่ะ
เอ่อแล้วแต่สะดวกข้างหลังสะดวกกว่าข้างบนก็ขึ้นลงขึ้นลงมันไม่สะดวก
ใช่
ก็ข้างล่างดีกว่า
พระอาจารย์สมบูรณ์ลงไปแล้วเหรอพระอาจารย์สมบูรณ์ถ่ายรูปอยู่ ข้างบนเขาก็ไม่ให้ถ่ายรูปใช่ไหม
ถ่ายทอดได้สปปลาวได้เห็นเนาะ ได้บูชาร่วมกัน เหรอ <laughs> เสียงมันเข้าไปป่ะนี่อาจารย์แซมมาแล้ว อาจารย์แซมดีกว่า คนลาวด้วยกันพูดง่าย <laughs> คนไทยใครเนี่ย
แต่
โยมพูดไปเลย
แต่เทียนน่ะเทียนได้ บาตรได้จีวรวางได้
อาจารย์แซมตัวแทนของพระเถระครูบาอาจารย์สปปลาว ได้มาสักการะบูชา พระ
จ้ะ
อุเกส พุทธิโภคเจดีย์นะครับเนี่ย
ไปเดี๋ยวทักษิณา
พูดเลย โยมมา
เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ตอนนี้อยู่ที่ต้นศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นต้นโพธิ์ที่ เป็นกิ่งของต้นโพธิ์ต้นแรก อยู่พุทธคยาปัจจุบันนี้เป็น
สองพันปีแล้ว
อ่าเป็นต้น ที่สามที่สี่แล้วซึ่งบ่แม่นต้นเดิมเนาะ
ไปข้างล่างทักษิณาก็ได้
ต้นโพธิ์ต้นเดิมถือว่าบ่มีอยู่ในพุทธคยาแล้ว บ่มีอยู่ในพุทธคยาแล้ว แต่ ต้นนี้เนาะชื่อว่าเป็น กิ่งของต้นโพที่นำมาจากต้นโพต้นนั้นสมัยพศสองพันสามขออภัย สมัยปีพศสองร้อย สามสิบหก พระนางสังฆมิตาเถรี ผู้เป็นน้องสาวของพระพระมหินทเถระผู้นำศาสนามาเผยแพร่อยู่ที่ประเทศศรีลังกานี้ เป็นลูกของพระเจ้าอโศกเนาะได้เอามา เอามาประดิษฐานไว้นี้ โดยความอัศจรรย์ของต้นโพต้นนี้ก็คือตอนที่จะเอากิ่งมาบ่มีการตัด เอาสอเนี่ยไปขีดเนาะเอาสอไปขีดอ้อมกิ่งแล้วก็ หลุดออกมา หลุดออกมาจาก ต้นเลยแล้วก็ลงประดิษฐานอยู่ที่ อ่า ประดิษฐานอยู่ที่ กระถางทองคำแล้วก็ ลอยขึ้นไปเทิงอากาศอยู่เทิงอากาศเจ็ดมื้อจึงค่อย ลงมาจึงได้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้สถานที่นี้ สองพัน สามร้อย กว่าปีแล้วเนาะสองพันสามร้อยกว่าปีแล้วที่ นำมานี่ เหลือแต่กิ่งน้อยๆนี่แหละเด้อญาติโยมเด้อ กิ่งน้อยๆนี่แหละบ่แม่นต้นใหญ่เด้ นี่แหละเป็นกิ่งของต้นนี้นี่ บ่ว่าเห็นบ่ฮู้ว่าเห็นบ่เนาะ ก็ซูมได้ทำนี้นี่แหละเป็นกิ่ง กิ่งนี้เนาะ พระเจ้าบ่ให้เอาโทรศัพท์เข้าไป บ่ให้เอาโทรศัพท์เข้าไปใกล้ แล้วก็โยมผู้หญิงบ่มีโอกาสขึ้นเนาะโยมผู้ชาย คันบ่แม่นเจ้าหน้าที่ก็บ่ให้ขึ้นอีกคือกัน ก็เลยบ่มีโอกาสได้ไปถ่ายเบิ่งใกล้ๆให้เบิ่ง นี่แหละงานนี่แหละงานเดียวนี่แหละ สองพันกว่าปี ต้นซ้ำนี่แหละต้นบ่ได้ใหญ่หยังต้นน้อยๆ เพราะว่าเป็นกิ่ง เป็นกิ่งที่ถูก เอาออกมา อาตมานี่ปรารถนามาศรีลังกาเพื่ออยากเห็นต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ หลายปีแล้ว เมื่อนี้ความปรารถนาของอาตมาสำเร็จแล้วเนาะได้เห็นต้นศรีมหาโพธิ์อันเป็นต้นแรกแท้ๆนะ เป็นต้นแรกแท้ๆแต่ว่าเป็นกิ่งของต้นแรกเนาะ เพิ่นจะเฮ็ด กำแพง ไว้เถิงพุ้น ท่านผู้ใดบ่ฮู้ก็จะว่าเป็นต้นใหญ่นั่นเนาะแต่บ่แม่นเด้อ ผู้ใดยังบ่เห็นก็ เบิ่งเด้อ ผู้หญิงบ่มีโอกาสขึ้นไป นี่แหละกิ่งของต้นนี่แหละ กิ่งบ่ได้ใหญ่เด้อ กิ่งน้อยๆ ลานจะเฮ็ดขึ้นไปสามชั้นเนาะ เรามาสังเกตเบิ่งลานเจดีย์ลานต้นโพนี่เขาเจ้าจะใส่ขี้ทรายเลย เชิงมีเงินปู หินอ่อนอย่างดีแต่เขาก็บ่ปู เราจะเห็นสังเกตเห็นบ่ญาติโยม
แต่ถ้ามีโอกาสก็จะ
เวลาพวกที่
ถ้าถ้าอาจารย์อุ้ม
ชาวศรีลังกาเขามา เขาจะเหยียดขาใส่
ขออาจารย์ครับ กลุ่มลาวเขาฝากของบูชามาถวายอาจารย์ ของบูชาถวายอาจารย์
โอ้ครับผม ขอบคุณมากครับ สาธุสาธุ เด็กน้อยๆนี่ๆก็มาเขาพาลูกเขาเจ้ามาสวดมนต์มาสาธยายธรรมใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ เขาเข้ามาเขาจะใส่ชุดขาวหมดเนาะสังเกตเบิ่งเสื้อสีขาว นะ น่าจะ พอสำนีกันเด้อน่าจะพอสำนีก่อนอนุโมทนาบุญนำทุกท่านบุญใดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ขอแบ่งบุญทั้งหมดให้ทุกท่านเด้อ